วันหยุดที่จะถึงเนี่ยผมจะไปไหน ผมไปราชประสงค์อยู่แล้ว
วันหยุดนี่แหละครับ ผมว่าจะไปช่วยเพื่อนที่พัทยา
วันหยุดอะพี่ ผมว่าผมจะไปสนามบินสุวรรณภูมิอะ พี่ไปกับผมปะ
อยากให้อยู่นิ่งๆ ถ้าเรานิ่งเนี่ยเราจะเกิดสติ พอเกิดสติเราจะเกิดความรู้สึก คือรู้สึกว่า เราตกลงมาจนอยู่จุดที่ลึกที่สุดที่เรียกกันว่าเป็นก้นเหวแห่งความเสื่อมแล้ว เวลาเราอยากจะเปลี่ยนแปลงประเทศไทยนะหลายคนบอกว่าต้องเปลี่ยนกันในรัฐสภาเปลี่ยนที่รัฐธรรมนูญ แต่อาตมาคิดอีกอย่างหนึ่งนะ ต้องเปลี่ยนที่ใจคน คุณภาพของประชาธิปไตย ขึ้นอยู่กับคุณภาพของประชาชน คุณภาพของประชาชนก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพของปัญญา ถ้าคุณอยากเห็นประเทศไทยเปลี่ยนแปลง คำถามก็คือ แล้วคุณจะเปลี่ยนแปลงอะไรในตัวคุณได้บ้าง
เราน่ะมีในหลวงองค์เดียวกัน ให้คิดว่าเราเป็นคนไทยเหมือนกัน อย่าทะเลาะกันเลยนะ อย่าฆ่าแกล้งกันเลยนะ
สู่ความสงบ สันติ สามัคคี รวมใจกันทำความดีถวายพ่อหลวงของไทย หล่อล้อมเป็นใจเดียวกัน มาสร้างสรรค์ทางเลือกกันใหม่ อยากเห็นคนไทย รักกันได้อย่างเดิม
ผมก็อยากเห็นคนไทยรักกันนะครับ รักกันเถอะ ประเทศไทย
ผมก็อยากเห็นประเทศไทยรักกันนะครับ รักกันเถิดประเทศไทย ผมอยากให้คนไทยรัก อย่าลืมรักกันนะ
อยากเห็นคนไทย รักกันได้อย่างเดิ สู่ความสงบ สันติ สามัคคี รวมใจกันทำความดีถวายพ่อหลวงของไทย หล่อล้อมเป็นใจเดียวกัน มาสร้างสรรค์ทางเลือกกันใหม่ อยากเห็นคนไทยรักกันได้อย่างเดิมอยากเห็นคนไทย รักกันได้อย่างเดิม